กระจกตู้ ไม่ใสขุ่นมัวแบบนี้ ทำยังไงดีครับ เดี๋ยววันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำน้ำยาเช็ดกระจกทำให้กระจกเราใสสะอาดเหมือนใหม่ ด้วยนี้ครับยาสีฟันแล้วก็ น้ำยาล้างจานใช้แค่สองอย่างนี้ครับก่อนอื่นให้เราหาที่ฉีดมาก่อนนะครับ ที่ฉีดสเปรย์ เสร็จแล้วใส่ยาสีฟันลงไปหนึ่งข้อมือแบบนี้เลยครับ ตามด้วย น้ำยาล้างจานเราใส่ลงไปสองหยดแบบนี้ครับ เสร็จแล้ว เขย่าส่วนผสมสองอย่างให้เข้ากันเลยนะครับ เพียงเท่านี้ เราก็จะได้น้ำยาเช็ดกระจกกันแล้วครับ ไปเลยครับเราไปฉีดพ่น ตรงจุดต่างๆตรงที่กระจกไม่ใสขุ่นมัวแบบนี้ ฉีดทิ้งไว้หนึ่งนาทีเสร็จแล้วเช็ดให้สะอาด เช็ดสองรอบด้วยผ้าสะอาดหรือว่ากระดาษทิชชู่ก็ได้นะครับ ทำแบบนี้ได้เลยครับ นี่นะครับกระจกของเราก็จะกลับมาใสปิ้งเหมือนใหม่จริงๆครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดี ครับผม